เฮลั่น พ่อบาส สมรักคำสิงห์กลับถึงบ้านแล้ว หลังตรวจรอบสามไม่พบเชื้อ หลังจากเมื่อวานนี้ ห้า กรกฎาคม สมรักคำสิงห์ได้รับแจ้งว่าผลตรวจโควิด ครั้งที่สองไม่สัมพันธ์กับครั้งแรก ซึ่งออกมาว่าไม่พบเชื้อ ก่อนจะมีการตรวจแบบครั้งที่สามในวันนี้ค่ะ หากไม่พบเชื้ออีกก็จะได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา สมรักเปิดเผยว่าผลการตรวจครั้งที่สามก็ยังคงไม่พบเชื้ออีก ทำให้แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ และสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยไม่ต้องกักตัวจากคนอื่นๆในครอบครัว รวมถึงคนทั่วไปที่เคยพบปะในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ
ว่าไงนะว่าไงนะ
โอ้ย
ฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าโควิดเอาอะไรทำอะไรสมรัก
ทำอะไรสมรักไม่ได้เลย
โอ้ยมาแล้ว
โอ้โห โอ้เป็นไง
เตะ
โควิดจะกลัวสมรักเลยโอ้
เตะเตะแล้วเตะ
โห
ทำไมพ้นป่วย
โอ้โห โควิดยังกลัวสมรักเลยเบส
โอ้ไม่น่าเชื่อคุณ
อ่ะก็บอกว่าไม่เป็นไม่เป็นไปกลัวอะไรอ่ะ
โอ้ใส่แมสเลยดิใส่แมส
ไม่ต้องใส่แล้วบนบ้าน อ่า ไอ้เบส เรียกพี่เบสมาดิ
ไปบ้านนู้นดิ
เออ ฮะ ฮัลโหล เป็นไงเป็นไง โอ้โห ลูกก็ทำงานอย่างเดียวเลยเนี่ย ฮะ
อ๋อ
ทำงานเดียวโอ้โหสวัสดีครับเป็นไง บอกแล้วไม่ได้โม้โควิดกินพ่อไม่ได้หรอก ฮะ
เป็นไงบ้างครับสรุป
สรุปห้องแลบผิดพลาดหนึ่งในล้าน
โอ้โห
ตอนแรกตอนแรกนะมันโควิดมันมาว่าจะชกกับพ่อใช่ไหม
ครับ
พ่อก็ซ้อมอย่างดีเลย
ครับ
พอมันพอมันไปดูชื่อว่า สมรักคำสิงห์โควิดเริ่มวิ่งหนีเลยว่ะ
โอ้โห
โควิดวิ่งหนีเลยลูก อืมเป็นไงลูกอ่า เนี่ยไม่ได้บอกโควิดหนีเลยพอพอได้ยินชื่อสมรักคำสิงห์โควิดหนีเลย
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย